ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโคตรคอร์ด อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า แล้ว อี พี นี้เราโพสต์รูปภาพนี้ไปไปดูรูปภาพกันครับ ถามว่ามีคอร์ดอะไรอยู่นอกคีย์นะ ดูกันก่อนมีคอร์ดอะไรอยู่บ้างนะครับ beat แรกเฉลยไปเลยนะครับ มันคือคอร์ด G minor เซเว่น นั่นเองนะครับ beat ที่สอง G dominant เซเว่น เอ๊ะมีทั้ง G minor เซเว่น และ G dominant เซเว่น เนาะไปดู beat ที่สามต่อดีกว่าครับ มันคือคอร์ด C major นะครับ beat ที่สี่ คอร์ด F major เซเว่น นั่นเองนะครับ เรียงแล้วเป็น G minor เซเว่น G dominant เซเว่น C major F major เซเว่น นะครับ ถามว่าคอร์ดใดอยู่นอกคีย์นะครับ ถ้าเรียงดูดีๆเนี่ยเราจะพบว่า ทุกคอร์ดเกือบทุกคอร์ดนะ จะเป็นคอร์ดในคีย์ F major นะครับ คือ G minor เซเว่น ก็เป็นคอร์ดลำดับที่สองในคีย์ใช่ไหมครับ คอร์ด C ก็เป็นคอร์ดลำดับที่ห้าในคีย์ คอร์ด F major เป็นคอร์ดโทนิกคอร์ดหนึ่งอยู่แล้วนะครับ นี้เจ้า G dominant เซเว่น เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ G dominant เซเว่น มันเป็นคอร์ดยืมนะครับ โดยยืมมาโดยวิธีการเป็นคอร์ดห้าของ C อ่า คอร์ดห้าของคอร์ด C ใช่ไหมครับ คอร์ดห้าเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะเป็นถ้าเป็น triad จะเป็นชนิด major นะครับ ถ้าเป็นคอร์ดเซเว่นจะเป็นชนิด dominant เซเว่น นะครับ เนี่ย G คือ dominant เซเว่น มันคือคอร์ดห้าของอะไรสักอย่างเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดลองนับย้อนกลับไปเนี่ยนะครับอ่าซอนฟามีเรโดก็คือเป็น C ใช่ไหมเป็นคอร์ดห้าของ C เนาะ เมื่อนำเอาคอร์ดยืมชนิดนี้มาแล้วนะครับ มาใช้แล้ว เราใน beat ถัดไปหรือว่าในคอร์ดหรือว่าในการเล่นโน้ตถัดไปเนี่ยเราต้องเกาลงเข้าหาคอร์ดหลักที่เรายืมมา อันเนี้ยมันคือคอร์ดห้าของ C ใช่ไหมครับ คอร์ดห้าของห้า ถ้าเรียกตามลำดับ คอร์ดในคีย์เนาะ คอร์ดห้าของห้า เป็นคอร์ดห้าของ C เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งกลับเข้าหาคอร์ด C ด้วยนะครับ หรือว่าวิ่งเข้าหากับคอร์ดห้าของคีย์เนี่ยแหละนะครับ เป็นอย่างนี้ นี่คือ กฎของทฤษฎีในตรงนี้ แต่ที่เห็นในปัจจุบันก็มีคนใช้โดยที่ไม่วิ่งเข้าหา C เหมือนกันนะครับ วิ่งไปทางคอร์ดอื่นเลยก็มีนะครับ ก็จะเอาเอาออกไปหน่อย นะ ก็สามารถนำไปทดลอง แหกกฎได้เนาะ ไม่ใช่อยู่แค่ในกฎแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เนาะ ต้องลองแหกกฎออกไปอีกนะครับ หลายๆคนพยายามหา คำมาอธิบายว่าไอ้สิ่งที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยมันมาจากไหนอะไรเงี้ย ก็อาจจะปวดหัวบ้างนะ แต่ว่า ให้เราลองเล่นๆดูว่าซาวมันประมาณนี้เผื่อที่เราจะเก็บเอาไปใช้ก็โอเคแล้วนะครับผมคราวหน้าจะเป็นโคตรคอร์ดแบบไหน ก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ